โอเค กดตกลงมาได้เลยนะครับผมปั๊บโอเค เรียบร้อยครับผมนี่ขอแสดงความยินดีด้วย การจะส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมอ่ะ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้พี่จะมาบอกข่าวดีนะครับสำหรับสายแจกโค้ดสายรับโค้ดเลยนะครับก็คือ จี เอ็ม นะครับ จะแจกนะครับจะแจกโค้ดบัตรสร้างห้อง ห้าสิบ ใบฟรีๆกันเลยนะครับใครที่อยากได้เนี่ยสายบัตรสร้างห้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับพี่มีแจกนะครับโค้ด เอ เค มังกรฟ้ากันด้วยนะครับถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมนะครับขอ แปดพัน ไลค์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้พี่ขอ แปดพัน ไลค์นะครับถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์ช่วยกันด้วยนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทีนี้มานะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนเลยนะครับก่อนจะไปเข้าเรื่องกันนะครับในส่วนโค้ดบัตรบัตรสร้างห้องฟรีๆห้าสิบใบเนี่ยนะครับจะรับยังไงนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับอยู่ในส่วน ตรงนี้นะครับกิจกรรมที่ หลายคนยังยังบั๊กอยู่นะครับผมหลายหลายคนหายบั๊กแล้วแหละนะครับก็คือตอนนี้นะครับ จี เอ็ม ได้ออกมารับผิดชอบแล้วนะครับในส่วน โทเค็นที่ยังบั๊กตอนนั้นนะครับผมที่สุ่มได้ของซ้ำนั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมที่มีชุดกลับมานั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือ จี เอ็ม คืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ก็ได้กล่องเป็นที่เรียบร้อยคือเจ็ดกล่องนั่นเองนะครับผมนี่เป็นชุดนี้นะครับผมก็ตอนนี้ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่านะครับใครที่ยังไม่เปิดดูในกล่องจดหมายก็รีบมาเปิดดูนะครับผมก่อนจะหมดกิจกรรมก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูในส่วนกิจกรรมในส่วน ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็น skin ปืนที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่นะครับสามสิบห้าเพชรเท่านั้นนะครับต่อกล่องเลยนะครับเป็น skin ปืนตัวนี้นี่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  เอ็ม สองสี่เก้า นั่นเองนะเป็น skin ปืนที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับก็ใครอยากได้ก็ลองสุ่มกันดูนะครับแล้วก็ใครที่ดวงไม่ดีก็สามารถสะสมโทเค็นตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมอ่าไปแลกได้เหมือนกันนะครับจะอยู่ในส่วนกิจกรรมตรงไหนนะเดี๋ยวพี่พามาดูตรงนี้ตรงนี้เอ่อ ตรงไหนนี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นกล่องอาวุธกราฟฟิตี้นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับใครที่ดวงไม่ดีก็สามารถแลก skin ปืนถาวรได้เหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยคูปองนะครับหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับผมเนี่ยอ่าก็สามารถแลกถาวรได้เลยนะครับส่วน skin ปืนหนึ่งวันก็ใช้ โทเค็นสามใบเท่านั้นนะครับแลกได้หนึ่งวันเลยนะครับทีนี้มาเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่านะสำหรับโค้ดนะครับบัตรสร้างห้องฟรีๆห้าสิบใบรับยังไงไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Spin Easy นะครับเป็นเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคือเติม หนึ่งพัน บาทรับฟรีๆสองร้อยบาทเลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะสำหรับโปรโมชั่นนี้ลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับตามพี่เลยนะครับจากนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมโอเคครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกกันเลยนะครับผมจากนั้นก็ รอสักครู่นะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับผมนี่เติมเครดิตตรงนี้เลยนะครับนี่ตามเมาส์พี่เลยนะครับปึ๊บโอเคนะพอนั้นมาหน้าเติมเงินนะครับเราก็โอน wallet ไปที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด นั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็ โอนเงินตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำเติม หนึ่งพัน บาทเข้าไปเราจะได้ฟรีๆสองร้อย บาทหรือสองร้อยเครดิตเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นก็กดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้มา เดี๋ยวพี่จะพาไปสุ่มตู้สุ่ม Free Fire ของ rare มหาสนุกไม่มีเกลือนะครับเขาบอกว่าไม่มีเกลือนะนะครับมาดูซิว่าจะมีเกลือหรือเปล่านะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในตู้สุ่มนะครับตู้สุ่มของ rare มหาสนุกนั่นเองนะครับมีทั้งเพชรมีทั้งบัตร Garena มีทั้ง หัวคาบุกินะครับโอ้โหหัวบาวัน ไอ ดี ปืนเลเวลเจ็ดนะครับมาเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับไป นะครับมามาดูกันว่าจะออกเลยหรือเปล่านะครับไป ออกไหมออกไหมออกไหม อืมอืมเฮ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเอ็ดเพชรดูดิ เฮ้ยได้จริงเหรอวะเนี่ย พอได้แบบนี้เสร็จนะครับเนี่ยเนี่ยพอได้แบบนี้เสร็จหรือว่าใครได้อะไรก็ช่างนะครับเรากดกลับมาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็กดไปที่นะครับติดต่อตรงนี้เลยนะครับเนี่ยติดต่อตรงนี้นี่นี่นี่มันจะเด้งมาหน้าแฟนเพจเขานะเราทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้เพชร Free Fire หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชรนะครับผมเขาจะส่งบัตร Garena ให้ทันทีเลยนะภายในห้านาทีเลยรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับฟรีๆสองร้อยเครดิตเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมปาร์ตี้ clan ฉลองครบรอบสี่ปี Free Fire นั่นเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมใครที่มี clan อยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าห้ามพลาดกิจกรรมนี้นะเพราะว่า จี เอ็ม เนี่ยจะแจกนะครับผมนี่นะครับแจก item code บัตรสร้างห้องแล้วก็ ตั๋ว Diamond Royale นั่นเองนะครับโอ้โหแจกกันไปฟรีๆยก clan เลยนะครับตามแบนเนอร์นี้เลยนะครับกิจกรรมเนี่ยนะครับเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวานและวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนั่นเองนะครับประกาศผลวันที่ยี่สิบห้าสิงหาเลยนะครับส่วนกติกาเล่นยังไงครับผมง่ายๆเลยนะครับกติกาก็คือนะครับถ่ายรูป clan นะครับรูป clan ตามรูปเนี่ยเห็นไหมนะครับถ่ายเป็นกลุ่มเวลาเราอยู่เป็น clan เนี่ยนะครับอ่าก็ถ่ายมาทั้งหมดเลยนะครับตามรูปตามแบบตามเทคนิคตามแบบ clan เราชอบเลยถ่ายมาได้เลยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์รูปที่เราถ่ายนะครับบวกชื่อ clan นะครับแล้วก็พร้อมความประทับใจใน clan ว่าประทับใจยังไงนะครับผมอ่ะพี่ก็มีตัวอย่างนะครับนี่เห็นไหมอ่าอย่างเช่น clan นะครับราชาหล่อเท่นะครับเขาก็มาคอมเมนต์แล้วเห็นไหมเนี่ยนะครับนี่นะครับผมอ่าก็ถ่ายรูปประมาณนี้แล้วก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์อ่ายังไงอ่ะความประทับใจใน clan นะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเห็นไหมหลาย clan ก็มาคอมเมนต์กันแล้วนะไม่ว่าจะเป็น clan นักบุญนะครับนี่ตามนี้เลยเห็นไหมมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะครับอ่านะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับกติกาการรับรางวัลเนี่ยนะครับผมก็คือ clan ไหนนะครับได้อีโมกินะครับไม่ว่าจะเป็นกดไลค์หัวใจหัวเราะกดว้าวกดให้กำลังใจนะครับสูงสุดนะครับผมนะสูงสุดจะได้รับโค้ดไอเทมไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมอ่านะครับทำไมถึงได้ห้าสิบใบอ่ะหลายคนคงสงสัยนะครับมาเข้ามาดูตรงนี้นะครับเข้ามาดูตรง clan นะครับผมอ่ะก็คือ แคนเลเวลสี่เนี่ยจะมีสมาชิกสูงสุด ห้าสิบ คนใช่ไหมครับผมก็คือ GM จะแจกไอเทมโค้ดยกแคนก็หมายความว่าถ้าแคนใครถึงเลเวลสี่จะได้ทั้งหมดเลยนะครับห้าสิบคนเนี่ยก็คือจะได้ทั้งหมดห้าสิบใบกันไปเลยนะครับเข้าใจง่ายๆส่วนแคนเลเวลสามเหมือนพี่เห็นไหมก็มีทั้งหมดสมาชิกทั้งหมดสามสิบคนนะครับก็คือถ้าพี่ไปทำตามกติกาเนี่ยก็คือพี่จะได้ทั้งหมด ตั๋วไอ้โค้ดนะครับสามสิบโค้ดเลยนะครับส่วนใครที่มีแคนเลเวลสี่ก็จะได้ทั้งหมดสี่เอ้ยห้าสิบโค้ดเลยนะครับตามลำดับกันไปนะครับประมาณนี้สำหรับแคนพี่ก็ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวน่าจะเปิด ต้นปีหน้านะครับรอกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์หลายๆอย่างก่อนนะครับยังไม่พร้อมเปิดนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมรับโค้ดฟรีๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ลืมเลยพี่ลืมพี่ลืมโค้ดพี่ลืมโค้ดอ่ะเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูสำหรับโค้ดอันนี้นะครับเป็นโค้ด เอ เค นะครับที่พี่จะมาแจกว่าเป็นโค้ดอะไรมาหลายคนเดี๋ยวจะจะไม่เข้าใจนะครับพี่ขอ แปดพัน ไลค์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่ขอก๊อปโค้ดมาก่อนนี่เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับปั๊บโอเคแล้วก็ใส่ไปปุ๊บโอเคเป็นโค้ดตัวนี้เลยที่พี่จะมาแจกนะครับแต่ว่าอันนี้พี่ใส่ให้ดูก่อนนะครับไปกดใช้งานรหัสไปได้เลยนะครับปุ๊บโอเคกดตัวลงไปได้เลยนะครับผมปั๊บ โอเคเรียบร้อยครับผมนี่ขอแสดงความยินดีด้วยการจะส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมอ่ะโค้ดนี้เนี่ยก็คือที่พี่จะมาแจกก็จะเป็นโค้ดนี่เป็นโค้ดตัวนี้นี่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 นะครับผมเดี๋ยวพี่จะซื้อมาแจกถ้าครบ แปดพัน ไลค์นะครับครบ แปดพัน ไลค์พี่แจกเลยนะครับเป็นโค้ดตัวนี้เดี๋ยวพี่พามาดูนะครับอ่ะโอเคโค้ดตัวไหนนะ นี่เลยเป็นโค้ด เอ เค ตอนนี้พี่ก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะนี่เป็นโค้ดตัวนี้เดี๋ยวพี่เปิดเลยละกันปึ๊บโอ้โหได้โทเค็นมาโอเคไม่เป็นไรนะครับโค้ดนี้แหละที่พี่จะมาแจกอย่าลืมกดไลค์ช่วยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับ